ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ตัวเทพในตำนานจานฟรังโกโซล่าขอขอบพระคุณทรูวิชั่นส์สดที่นี่ที่เดียว ก่อนชมคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับตัวเทพฟุตบอลและช่วงนี้ไวรัสโควิดกำลังระบาดนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เปิดประสบการณ์ฟุตบอลไปกับน้าหัง ผู้หญิงดูบอล ฟุกแฟมิลี่ โทนคุง เดอะเน็กโค้ดและพิสารดอกไม้แก้ว ในสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตฟุตบอลเร็วๆนี้ครับ หากย้อนเวลากลับไปในยุคที่วงการฟุตบอลนั้นยังไม่ได้ออนไลน์ถึงกัน เหมือนดังเช่นทุกวันนี้ การจะคุ้ยลิ้นชักความทรงจำหานักเตะสักคน ที่นอกจากจะสร้างชื่อเสียงบนแผ่นดินบ้านเกิดตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม และยังต่อยอดข้ามน้ำข้ามทะเลไปฝากริ้วความทรงจำอันแสนหวาน เอาไว้บนต่างถิ่นต่างแดนในลีกฟุตบอลชาติอื่น ก็ยิ่งแทบจะหาไม่ค่อยได้เลยครับ แต่ทุกอย่างคือข้อยกเว้นสำหรับชายที่มีชื่อว่าจานฟรังโกโซล่าอดีตพ่อมดลูกหนังร่างกระทัดรัดชาวอิตาเลียน เมื่อเอ่ยชื่อนี้ขึ้นมา แฟนบอลที่เกิดทันยุคสมัยที่ดาวเตะรายนี้ วาดลวดลายลีลาในยุทธจักรลูกหนัง ต่างก็ต้องรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันว่า ตนเองนั้นโชคดีเป็นอย่างมาก ที่ได้ยลโฉมฝีเท้าระดับตำนานขึ้นหิ้งของเขา ยิ่งสำหรับแฟนบอลเชลซี ชื่อของจานฟรังโกโซล่าไม่ต่างอะไรกับพระเจ้าที่ต้องทูลไว้บนหิ้งเพื่อเก็บกำซาบความทรงจำดีๆเอาไว้ให้นึกถึงอยู่เสมอ แม้จะมีลักษณะทางกายภาพที่เล็กจิ๋วด้วยส่วนสูงเพียงแค่ 168 เซนติเมตร แต่พระเจ้าได้มอบสิ่งทดแทนด้วยพรสวรรค์และชั้นเชิงฟุตบอลที่เข้าขั้นอัจฉริยะ และมันทำให้จานฟรังโกโซล่าสามารถพาตัวเองก้าวข้ามพรมแดน เข้าไปนั่งในสี่ห้องดวงใจของแฟนบอลสิงโตน้ำเงินครามเชลซีได้อย่างไร้ข้อกังขา เจียนฟรังโกโซล่านั้นนะครับถือเป็นชาวเกาะขนาดแท้ เพราะเขาลืมตาดูโลกเมื่อปี 1966 ที่โอเลนาเมืองเล็กๆที่มีประชากรไม่ถึง 10,000 คน บนเกาะซานเดนยาทางตอนใต้ของประเทศอิตาลีหนุ่มน้อยโซล่าได้ก้าวเข้าสู่วงการฟุตบอลด้วยการเล่นอยู่ในทีมท้องถิ่น ซึ่งพ่อของตนเองนั้นมีสถานะเป็นถึงประธานสโมสรเลยทีเดียว แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นครับ ทุกคนก็ไม่เคยคลางแคลงใจว่าเขาเป็นเด็กเส้นแต่อย่างใดเพราะไม่ว่าใครที่ได้เห็นเขาหยอกเย้าเคล้าคลึงเล่นกับลูกฟุตบอล ต่างก็ต้องยอมรับโดยดีว่าเด็กหนุ่มคนนี้มีคุณสมบัติครบถ้วน ที่จะก้าวไปสู่ความเป็นมืออาชีพในเส้นทางสายนี้ได้ แต่กว่าที่โซล่าจะได้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพแบบจริงๆจังๆ ก็ต้องรอจนอายุ 18 ปี ที่เขาได้ลงเล่นให้กับสโมสรนูโอเรนเซ่ก่อนที่ 2 ปีต่อมาครับ เขาจะย้ายไปสังกัดกับอีกสโมสรหนึ่งของเกาะซานเดนยาบ้านเกิด นั่นก็คือสโมสรตอเลสดิซาซาลีโซล่าและที่แห่งนี้เองครับ เขาใช้เวลาบ่มเพาะฝีเท้านานอยู่ 3 ปี โดยมีผลงานในการพาทีมคว้าแชมป์ซีรีส์ซีในปี 1987 และต่อมาจุดเปลี่ยนในชีวิตก็มาเกยถึงท่าเรือของบ้านเกิด ด้วยความที่ชื่อเสียงของโซล่านั้นนะครับ เป็นที่พูดถึงไปทั่วทั้งเกาะซาเดนยา และมันก็ขจรกระจายไปถึงแผ่นดินใหญ่ทำให้สุดท้ายสโมสรนาโปลีต้องลงทุนด้วยความยินดี ในการนำตัวเจียนฟรังโกโซล่าออกจากเกาะเพื่อมุ่งมาสู่ในการเป็นนักเตะในเวทีกัลโช่ซีรีอาอย่างเต็มตัวในปี 1989 แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นครับ ก็ใช่ว่าชีวิตของเขาจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะว่าสโมสรแห่งเมืองเนเปิลในช่วงเวลานั้น มีสุดยอดซุปเปอร์สตาร์ของวงการลูกหนังโลกอย่างเดียโกมาราโดน่าจับจองตำแหน่งในแดนหน้าของทีม ชนิดที่หาใครจะมาเบียดได้ยาก และก็เป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับโซล่าในการจะแทงยอดขึ้นมาแจ้งเกิดได้ เพราะโดยตำแหน่งที่เล่นนั้นมันทับซ้อนของเสือเตี้ยโดยตรงนั่นเอง แต่สำหรับโซล่าเขาเลือกที่จะมองว่าอุปสรรคครั้งนี้นะครับมันเป็นบทเรียนที่เขาต้องศึกษาและเรียนรู้ และเก็บซึมซับวิชามาจากโค้ชบอลของยุคอย่างมาราโดน่าให้ได้มากที่สุด โดยเขาพยายามเก็บเกี่ยวชั้นเชิงลูกหนังมาจากเดียโก้มาราโดน่าโดยตลอด และตัวของเสือเตี้ยแห่งแดนฟ้าขาวเองก็ยินดีที่จะถ่ายทอดวิทยายุทธที่เขามีให้กับโซล่าโดยไม่หวงแต่อย่างใด นั่นทำให้โซล่ามีความสนิทสนม และผูกพันกับมาราโดน่าเป็นอย่างมาก ในฐานะของอาจารย์กับลูกศิษย์จนถึงขั้นที่ครั้งหนึ่งนะครับตัวของโซล่าถึงกับออกมายอมรับว่าทักษะฟุตบอลแทบทั้งหมดที่แฟนบอลเห็นเขาร่ายมนต์โชว์ในสนามนั้น เป็นเพราะการได้อยู่ร่วมและเฝ้าดูเดียโก้มาราโดน่าซ้อมในทุกวัน ไม่เว้นแม้กระทั่งลูกฟรีคิก ที่เขาก็จดจำเคล็ดลับมาจากเสือเตี้ยเช่นกัน และมันก็เป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้เดียโก้มาราโดน่าอำลาถิ่นซานเปาโลตำนานชาวเจนไตจึงตัดสินใจมอบเสื้อเบอร์ 10 ที่ตนเองเคยใส่ ฝากฝังเอาไว้กับเยียนฟังโกโซล่าในฐานะของผู้สืบทอดนั่นเอง นอกจากจะเรียนรู้วิชาจากมาราโดน่าแล้วนั้น ในยุคสมัยดังกล่าวนะครับโซล่ายังมีโอกาสที่ดีในการร่วมเล่น และร่วมซ้อมกับแข้งระดับตำนานของวงการ อย่างกาเลกา ชิโลเฟเรล่า ฟอนเซกา รวมไปถึงอาเลเมาอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนั้นนะครับมันกลายเป็นเบ้าหลอมชั้นดี ที่ส่งให้ชื่อของเจียนฟังโกโซล่าก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับแถวหน้าของวงการฟุตบอลอิตาลี ซึ่งสิ่งที่เด่นชัดที่สุดที่ทุกคนต่างลงความเห็นไปในทางเดียวกันว่า มันเป็นสิ่งที่โซล่าเรียนรู้มาจากยอดแข้งเหล่านั้นได้มากที่สุด ก็คือ skill การเลี้ยงลูกบอลที่เชื่องเท้าพลิ้วไหวอย่างสง่างาม ตามแบบฉบับของนักเตะละตินอเมริกานั่นเอง ตลอดระยะเวลา 4 ปีกับสโมสรนาโปลี เจียนฟรังโกโซล่าได้รับบทบาทให้เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำที่คอยสร้างสรรค์เกมบุก แต่เขาก็ยังคงทำประตูได้มากถึง 32 ลูก จากการลงสนาม 105 นัด โดยมีแชมป์กัลโช่ซีเรียอาในฤดูกาล 1990 เป็น trophy ประดับบารมีใบแรกในชีวิตทว่าด้วยสถานะการเงินของสโมสรนาโปลีที่กำลังง่อนแง่นในตอนนั้น จึงเป็นเหตุที่ทำให้ต้องขายโซล่าออกจากทีม เพื่อนำเงินเข้ามาค้ำยันความเป็นไปด้านตัวเลขในบัญชีของสโมสร สุดท้ายครับ ในปี 1993 ปาม่าจึงได้โอกาสนำตัวพ่อมดร่างเล็กรายนี้ ไปร่ายมนต์ต่อในถิ่นเอนนิโอตารินีและก็เป็นที่ปาม่านี่แหละครับ ที่โซล่าเฉิดฉายอย่างถึงขีดสุด และพาชื่อของตนเองให้โด่งดังติดลมบน เพราะกุนซือของทีมอย่างนิวิโอสกาล่าตัดสินใจจะมอบอิสระในการทำเกม ให้กับเขาแต่เพียงคนเดียว และการที่นักเตะอย่างโซล่ามีอิสระในการเล่น ก็ไม่ต่างอะไรกับการปล่อยราชสีห์ให้ออกสู่พงไพรอันกว้างใหญ่ เขาก้าวขึ้นมาเป็นยอดดาวยิงของยุคสมัยนั้น และยิ่งการได้เล่นเข้าคู่กับฟาอุสติโน อัสปิยาดาวยิงชาวโคลัมเบีย ยิ่งทำให้ปาม่าในเวลานั้นนะครับกลายเป็นทีมที่มีเกมรุกอันสุดอันตรายเป็นอย่างมาก เขาพาจัลโลบลูคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพในปี 1993 และต่อยอดด้วยการเอาชนะยูเวนตุสทีมร่วมลีกในเวทีนัดชิงยูฟ่าคัพในปี 1995 แถมยังเคยพาปาม่านั้น จบฤดูกาลอันดับรองแชมป์อีกด้วย แต่เส้นทางที่ดูเหมือนจะสวยหรูกลับต้องมาสะดุดลงจากปัญหาภายในทีมปาม่า โดยในตอนนั้นนะครับ พวกเขาคว้าตัวฮิสโตสตอยคอฟดาวยิงพรสวรรค์ชาวบัลแกเรียมาร่วมทีม ซึ่งโซล่ากับสตอยคอฟตอนนั้นนะครับมีความไม่ลงรอยกัน เพราะต่างคนต่างไม่ชอบหน้ากันและกันทำให้การร่วมงานเป็นไปด้วยความทุลักทุเล ประกอบกับการเปลี่ยนนายใหญ่คนใหม่จากเนวิโอสกาล่าที่เคยให้อิสระในการเล่นแก่โซล่าอย่างเต็มที่ มาเป็นคาร์โล อันเชลอตติ ที่นิยมใช้ระบบกองหน้า 3 ตัว และให้โซล่านั้นนะครับลงเล่นในแดนหน้าร่วมกับเฮอร์นันเคสโปและเอลิโกเคียซาซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่มีอิสระในการเล่นมากเหมือนที่เคย แต่นั่นก็ถือว่าเป็นโชคชะตา ที่นำพาให้จานฟรังโกโซล่าในวัย 30 ปี เลือกที่จะตัดสินใจรับข้อเสนอที่ท้าทายที่สุดในชีวิต คือการโบยบินออกจากประเทศอิตาลี มาร่วมถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของสโมสรเชลซีในปี 1996 แม้จะมีหลายเสียงที่กังวลว่าดาวเตะร่างเล็กรายนี้นะครับจะสามารถเอาตัวรอดในลีกที่มีการเข้าปะทะหนักอย่างพรีเมียร์ลีกได้อย่างไร แต่โซล่าก็ใช้ผลงานในสนามเป็นคำตอบ เพียงแค่ฤดูกาลแรกในสีเสื้อของเชลซี โซล่าก็ร่ายมนต์สะกด พาทีมซิวถ้วย FA คัพมาครอง แถมตัวเองนะครับยังถูกเลือกให้เป็นยอดแข้งประจำฤดูกาลอีกด้วย จากนั้นในปี 1998 พ่อมดจากเกาะซาร์เดญญายังต่อยอดผลงานด้วยการพาสโมสรจากลอนดอนก้าวไปคว้าถ้วยคัพวินเนอร์คัพและถ้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพและก็เริ่มสหัสวรรษใหม่ด้วยการพาทีมกลับไปคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้อีกครั้งหนึ่งจนสโมสรเชลซีในช่วงเวลานั้นได้รับสมญานามว่าเป็นเจ้าพ่อบอลถ้วยอย่างเต็มตัว และยังทำให้แฟนบอลเชลซีต่างพร้อมมอบฉายาให้กับโซล่าว่าเป็นเหมือน magic box หรือกล่องเวทมนต์ โดยที่ตัวเขาเองนะครับเปรียบดังนักมายากลที่พร้อมจะสร้างความประทับใจด้วยการหยิบยื่นสิ่งดีๆที่ตนเองมีออกมาโชว์ให้กับแฟนบอลได้ฮือฮาอยู่เสมอ แม้ด้วยอายุอานามที่มากขึ้น จนในบั้นปลายชีวิตกับเชลซี ที่ต้องเสียตำแหน่งให้กับดาวรุ่งรุ่นหลังอย่างเอเดอร์กุดยอนเซนและจิมมี่ฟอร์ฮัสเซลแบงค์แต่โซล่าก็ไว้ลายด้วยการปิดฉากฤดูกาลสุดท้ายด้วยการทำไปถึง 16 ประตู และถูกเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรประจำปี 2003 ด้วยผลงานทั้งหมด 80 ประตู จากการลงเล่น 312 เกมให้กับเชลซีทำให้สาวกสิงห์บลูนั้น ต่างพร้อมใจกันโหวตให้เขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลในปี 2003 ความสามารถของโซล่านั้นนะครับเป็นที่ยอมรับกันดีว่าเขาคือของจริงสำหรับวงการฟุตบอลที่หาได้น้อยคนนะครับที่จะสามารถเอามาเปรียบเทียบกับเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชั้นเชิง และความเจนจบในศาสตร์การเล่นชั้นสูง เรื่องนี้นะครับการันตีได้จากปากคำของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่เคยนำทีมปีศาจแดงมาพบกับเชลซีที่มีโซล่าเป็นหัวขบวนในการทำเกมรุก และหลอกล่อยอนนี่ยอนเซนกองหลังของแมนยูไนเต็ดจนเสียเชิง จนท่านเซอร์นะครับถึงขั้นพูดกับลูกทีมเลยว่าไอ้หมอนั่นมันมีเวทมนต์หรือไงวะทำไมถึงปล่อยให้มันเล่นได้ง่ายๆอยู่ตลอดเลยซึ่งตัวของเฟอร์กี้เองนะครับก็ได้มียอมรับในภายหลังโดยไม่มีข้อแก้ตัวว่าโซล่าคือนักเตะที่มีเวทมนต์ของจริง และเป็นคนที่เขาอยากได้มาร่วมทีมเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะอายุเข้าเลข 3 แล้วก็ตาม หลังรูดม่านเส้นทางฟุตบอลบนแผ่นดินอังกฤษ และฝากความทรงจำดีๆเอาไว้มากมาย เจียนฟรังโกโซล่านะครับต้องการทำความฝันสุดท้ายของตนเองให้เป็นจริง นั่นคือการได้สวมเสื้อสโมสรกายารีอันเป็นสโมสรใหญ่ประจำเกาะบ้านเกิดของเขา ซึ่งในช่วงแรกนะครับเขาคลาดจากกายารีเนื่องจากสโมสรนาโปลีให้ข้อเสนอกับทีมที่โซล่าสังกัดในเวลานั้นดีกว่า แม้ในวัย 37 ปี มันจะดูแก่เกินไป แต่เจียนฟรังโกโซล่าต้องการทำความฝันสุดท้ายให้ได้ และต้องเป็นการทำตามความฝันด้วยประสิทธิภาพควบคู่กันไป ปี 2003-2004 โซล่าลงสนาม 43 เกม และเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมชาวเกาะเลื่อนชั้นจากกัลโซซีรีส์บีขึ้นมาสู่ซีรีส์อาได้อย่างยิ่งใหญ่ แถมยังไม่ทิ้งแค่นั้นครับ เขายังลงเล่นต่ออีกหนึ่งฤดูกาลเพื่อจะมั่นใจได้ว่าตัวเองทำให้สโมสรบ้านเกิดนั้นเลื่อนชั้นขึ้นมาและอยู่รอดได้สำเร็จอีกด้วย จนในที่สุดนะครับวันอำลาก็มาถึง เมื่อเขาทำทุกอย่างที่ต้องการบรรลุแล้ว ในเดือนมิถุนายนปี 2005 เจียนฟรังโกโซล่าประกาศอำลาสนามอย่างเป็นทางการด้วยวัย 39 ปี โดยแม้จะมีเสียงเรียกร้องให้เขาลงเล่นต่ออีก1ปีก็ตาม แต่เขาบอกว่าผมบรรลุทุกอย่างเท่าที่ผมจะคิดฝันเอาไว้แล้ว ฟุตบอลในช่วงยุค 90 ถือว่าอุดมไปด้วยสุดยอดจอมยุทธลูกหนัง ที่ไร่ชั้นเชิงในสังเวียนหญ้าสีเขียวอยู่มากมายหลายคนครับ ชื่อของเจียนฟรังโกโซล่าอาจจะไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จอะไรมากมาย เหมือนเช่นที่สุดยอดพ่อค้าแข้งในยุคเดียวกันทำได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนในยุคสมัยนั้นมีความเห็นตรงกัน ก็คือว่าคุณหากไปถามว่าหนึ่งในผู้เล่นอิตาเลียนคนไหน ที่มีชั้นเชิงลูกหนังระดับฟ้าประทานมาให้ แน่นอนว่าทุกคนจะไม่อาจตกหล่นชื่อของพ่อมดน้อยจากเกาะซาเดนยาที่มีนามว่าเจียนฟรังโกโซล่าคนนี้ได้เลย นั่นเพราะสิ่งที่โซล่าได้จารึกเอาไว้บนฟอร์ย่านั้น มันไม่ใช่แค่การเล่นฟุตบอลธรรมดาทั่วไปครับ หากแต่มันคือเวทมนต์ที่เขาบรรจงใช้ปลายเท้าร่ายมันออกมาให้กับแฟนๆ ได้รับชมกันอย่างมีความสุข ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ และอย่าลืมนะครับ หากคุณรู้สึกว่าฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลเมื่อไหร่ เราคือเพื่อนกันครับ วันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ